ซื้อชุดฝึกประกอบนะครับจาก AliExpress มานะครับมันก็ราคาร้อยกว่าบาทนะครับเอามา เอามาทำฝึกนะครับในการบัดกรีอุปกรณ์ เอฟ เอ็ม ดี นะครับซึ่งมันมี ไอ ซี อยู่ด้วยนะ มันก็มีอยู่เยอะนะครับที่เราสามารถจะ ซื้อมาฝึกมาทำได้นะครับ ผมก็ซื้อมานะครับราคาบวกค่าขนส่งแล้วเนี่ยมันก็ประมาณสองร้อยนะครับไม่แพง แล้วผมซื้อมาอยู่สี่ห้าวงจรประมาณสามวงจรครับสามวงจร ก็ราคาประมาณนี้นะครับ นี่ส่งส่งมาแล้วนะครับตัวนี้รูปร่างหน้าตาก็เป็นแบบนี้มันจะให้ มีนะครับ อุปกรณ์ เอฟ เอ็ม ดี นะครับแล้วก็มี แผ่นสแตนเลสนะครับเป็นสำหรับ ปาดตะกั่วมั้งนะครับแล้วก็มี แผ่นปริ้นนะครับแผ่นปริ้นแบบนี้นะครับ ยังไม่มีการทำอะไรเลยนะแล้วก็มีคู่มือ นี่นะครับ ก็สั่งประมาณเดือนนึง ลองเอามาทำอะไรต่ออะไรนะครับ คลายเครียดดีครับอันนี้แต่ว่าตัวนี้มันเป็นภาษาจีนนะ ถ้ามันเป็นภาษาจีนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใช้ตัว เอ ไอ ของ Gemini เนี่ย ให้มันแปลให้นะครับทีนี้มันสะดวกนะครับมี เอ ไอ มาเนี่ยครับผมก็ใช้เยอะนะครับใช้ เอ ไอ ในการช่วยแปลมั่งนะครับช่วย อธิบายศัพท์ต่างๆนะครับที่มันเป็นศัพท์ทางมิเตอร์เนี่ย ได้ดีเลยพอสมควรนะคุณก็มานะครับถ่ายรูปมาก็ได้นะครับหรือสแกนมาก็ได้ให้เป็นไฟล์ภาพนะพอได้ไฟล์ภาพเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเข้าไปที่ตัว Google นะครับ Google Chrome แล้วเข้า Gemini นะครับถ้า คุณมีบัญชี Google Chrome อยู่แล้วเนี่ยคุณก็สามารถใช้ Gemini ได้นะครับ นี่เป็นรุ่นธรรมดานะครับไม่ใช่รุ่นโปรรุ่นอะไรนะมันก็ ความสามารถมันก็เยอะแล้วนะครับ มันจะทักทายเราอย่างนี้นะครับทีนี้เราก็จะเอารูปนะครับรูปที่เรา สแกนไว้หรือถ่ายไว้นะครับจับโยนใส่เข้าไปนะรูปที่หนึ่งใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ อ่ามันโหลดเสร็จปุ๊บอ่ะแต่เราก็เอารูปอีกรูปหนึ่งใส่เข้าไปเอาสักกี่รูปคุณก็ใส่เข้าไป โอ้ง่ายขึ้นเยอะกว่าเยอะนะแต่คุณดูดูมันทำแล้วมันเก่งมากเลยอ่ะ แต่ผมก็เขียนพร้อมนะครับ เขียนพร้อมคำสั่ง ว่าจะให้แปลไอ้เจ้าภาษาจีนพวกนี้ ให้เป็นภาษาไทยหน่อยนะเพราะผมไม่เข้าใจ ก็พิมพ์ไปเลยครับ พิมพ์แบบตรงๆไปเลย แปลครับ เอกสารนะครับ เอกสารคู่มือนะแปลเอกสารคู่มือ สองแผ่นครับ จะเป็นภาษาไทยนะครับ ก็กดเลยครับแล้วมันก็จะนะครับหมุนสักพักหนึ่งดูมันมันเก่งมากเลยครับเนี่ยผมอยากให้ลองใช้ดูนะ พวก มีศัพท์เทคนิคอะไรต่างๆจับโยนเข้าไปเลยครับ นู่นนี่ไม่ถึงห้านาทีอ่ะ มันแปลให้คุณแล้วอ่ะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันมีบทสรุปอะไรด้วยนะ เจ๋งไหมครับเนี่ย อธิบายเสร็จสรรพนะครับ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับนี่ ลำดับที่หนึ่งนะครับ สามารถโหลดเป็น worksheet ได้ด้วยนะครับสำหรับตารางตัวนี้ มัน เก่งเลยครับตัวนี้ ศัพท์เทคนิคยากๆนะมันก็อธิบายได้ดีนะครับ สำหรับ การค้นหาของเขาการแปลของเขานะครับ ตัว เอ ไอ เดี๋ยวนี้ เอ ไอ เข้ามามีบทบาทในของส่วนช่างนี้เยอะนะครับ ก็ลองติดตามดูนะครับ มันเป็นเทรนด์นะครับตรงนี้ เราจะได้รู้ทันมันนะครับบางทีมันมาสอนเราเออเฮ้ย บางอย่างผมศึกษาไปเป็นปีเลย พอถามมันครับแป๊บเดียวเองมันก็สรุปให้แล้ว ผมเคยถามแบบเนี้ยมันก็สรุปมาให้แล้วก็มีที่มาที่ไปด้วยนะ อันนี้ไม่ขนาดไม่ใช่ตัวโปรนะครับมันยังเก่งขนาดนี้เลยนะครับช่างอย่ามองข้ามนะครับตรงเนี้ยเป็นผู้ช่วยที่ดีเลยนะครับ นี่ครับก็ ผมซื้อมาสามชุดนะครับไว้สำหรับ ฝึกประกอบนะครับสำหรับ ฝึกเริ่มต้นนะครับ ราคาไม่แพงเลยครับเหมือนคุณประกอบชุดคิดเนี่ย ชุดเด็กๆคุณก็ยังเพิ่งเริ่มเริ่มเรียนใช่ไหม แล้วก็มาดูแผ่นปริ้นศึกษาดูนะครับก่อนที่จะไปลงสนาม มันไม่แพงนะครับมันไม่แพง สามารถหาซื้อมาฝึกได้ เห็นแบบนี้แล้ว พอจะบัตรกีได้ไหมครับ เอาอุปกรณ์ที่ดีเหล่านี้มานะครับลองฝึกดูนะครับ คุณลองมาทำเล่นๆดูนะ แล้วคุณจะไปไวเลยล่ะ นี่ผม ทำด้วยตัวเองครับก็ บางทีก็ไม่ได้ไปลงคอร์สเรียนอะไร เดี๋ยวนี้นะครับมันมีพวกสื่อการสอนเยอะ ลองใช้เป็นประโยชน์นะครับ ในมือถือในคอมพิวเตอร์นะ มันเป็นเหมือนหนังสือเล่มใหญ่ครับ ไว้สามารถฝึก ทำนะครับสร้างความเข้าใจได้ เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับ ไม่รู้ อี พี ไหนเนาะ เดี๋ยวผมจะมานะครับ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องการบัดกรีนะครับ ตรงนี้เป็นทักษะนะครับ ทักษะความชำนาญนะครับ อันนี้ก็ต้องฝึกนะ ทักษะความชำนาญก็อีกเรื่องหนึ่ง ส่วนความรู้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มันต้องแยกกันให้ชัดเลยนะครับ บางทีเรามีความรู้แต่ว่าเราวาง ไอ ซี ไม่ได้อย่างเงี้ยนะครับ มันก็มันก็ทำไม่ได้นะแบบนี้นะครับ เดี๋ยวคุณให้ถ่ายรูปแล้วใช้ให้ Gemini นะครับ มันแปล มันก็จะง่ายแหละ ไม่ใช่ปัญหาแล้วนะครับสำหรับความยุ่งยากตรงนี้ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับ อันนี้ก็เล็กๆน้อยๆนะครับ เอามาทำให้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็ทำเป็นประจำนะครับ แบบนี้